วันนี้วันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โอนเงิน ห้าพัน บาทเราไม่ทิ้งกัน ให้อีก สามแสน คน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ วันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ก็จะทยอยโอนเงินเยียวยาโควิด สิบเก้า จำนวน ห้าพัน บาท ให้กับผู้ที่ผ่านเกณฑ์อีก สามแสน คนนะคะ โดยเมื่อวานนี้นายลวรณแสงสนิทโฆษกกระทรวงการคลังก็ได้เปิดเผยว่ากระทรวงการคลังกำลังเร่งตรวจสอบผู้ที่ลงทะเบียนรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ให้เสร็จภายในสัปดาห์นี้ ล่าสุดตัวเลขผู้ลงทะเบียนมากกว่า ยี่สิบเจ็ด ล้านรายแล้วนะคะ แบ่งเป็นไม่ผ่านเกณฑ์จำนวน สี่จุดเจ็ดแปด ล้านคน และขอยกเลิกประมาณ เจ็ดแสน คนนะคะ ทั้งนี้ข้อเสนอนักการเมืองที่ต้องการให้เปลี่ยนเกณฑ์ลงทะเบียน อายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป รายได้เกิน หนึ่งแสน บาทว่า ตามเกณฑ์ที่ลงทะเบียนในขณะนี้กำหนดอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป และสามารถลงทะเบียนได้ทุกราย ดังนั้นรายได้จะเกิน หนึ่งแสน บาท หรือรายได้เกิน หนึ่งล้านบาท สามารถลงทะเบียนได้ กระทรวงการคลังไม่ได้ห้ามไว้ โดยเท่าที่จ่ายเงินเยียวยาไป มีแรงงานอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป รวมถึงรายได้เกิน หนึ่งแสน บาท รวมอยู่ด้วย กระทรวงการคลังจึงไม่ปรับเกณฑ์อะไร เนื่องจากเริ่มจ่ายเงินเยียวยาไปแล้ว อย่างไรก็ตามในส่วนของผู้ที่กำลังจะลงทะเบียนครั้งแรก หรือกำลังจะลงทะเบียนใหม่ ก็ขอแนะนำว่าบัญชีที่จะขอรับโอนเงิน และได้เงินเร็วที่สุดก็คือบัญชีพร้อมเพย์ รองลงมาเป็นบัญชีของธนาคารกรุงไทยกับธนาคารออมสิน ส่วนบัญชีธนาคารของเอกชนก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินช้ากว่านะคะ